ผักหลายหลายเพื่อนๆมาเบิ่งเด้อ ผักขม มีผักขมมีผักอันนี้หลายหลายเพื่อนๆ ฟันสิงโตก็หลาย ผักกาดหินแม่นบ่ อุ้ย เบิ่งผักอันนี้แม่เพื่อนๆนี่แม่ ผักขมแม่ดอกบักใหญ่หนึ่ง ได้เอาถุงมาคือกันจ้ะ มายางเล่นจ้ะ เด้อเพื่อนๆเด้อ หลายคักวะผัก เนี่ยผัก ดอกหญ้า ผักขมหลายหลายเพื่อนๆเบิ่งเนี่ยดอกหญ้า ผักขม ผักขมทะเลจ้ะเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ หลายคักจ้ะ เพื่อนๆเบิ่งผักขม หลายเนาะ เนี่ยจ้ะผักขม ผักขม ผักขมหลายหลาย เพื่อน ผักขม งามนำ งามงาม ผักขมทะเล งามเนาะเพื่อนๆ เบิ่งผักขมหม่องนี้เด้อจ้ะ เนี่ยผักขม ผักขมทะเลงามงาม เห็นไหม งามคัก งามเนาะเพื่อนๆงามงาม เบิ่งเนี่ย อุ้ยยังก็มางามคักเนี่ย เบี้ยดอกไม้ งามเนาะเพื่อน ผักขมทะเล ย่างออกกำลังกายเด้อเพื่อนๆมื้อนี้อุ้ยแดดดีดี ออกกำลังกายอยู่ทะเลเด้อเพื่อนๆ <laughs> แยดย่างน้ำโขดหิน พามาเบิง ผักขมทะเล อู้มื้อนี้น้ำไปไกลไกล ท้องทะเลเลยเนี่ยเพื่อนๆหิน มันเสาะ มองไรมองไรมันก็แห้งเนาะ เวลาหนาหนาว นี่หินเด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้หินใหญ่จ้ะ มองแยดไปเมื่อวานมันหินหน่อย เนี่ยเบิ้งหินนี่เนี่ยเวลามันพัดมันอยู่ในท้องทะเลมันก็อยู่จังซี่ล่ะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆ เนี่ย คนหลายหลาย โอ้ เพิ่งตะเว้น กำลังสิซื้อหัวพอดี กำลังสิเที่ยงแกเพื่อนๆน้ำมองนี้บ่มีบ่มีหอยจ้ะ บ่มีหอย มองนี้ เป็นน้ำบริสุทธิ์ <laughs> เป็นทราย ว่าอย่าแอดผ้าเนี่ยเป็นทรายเด้อมองนี้เพื่อนๆพูน ไปไกลๆพูน เป็นภูเขาไฟจ้ะ ภูเขาไฟ เพื่อนๆยายพามายางเด้อมื้อนี้ น้ำอยู่ไกลๆพูนเพื่อนๆมายาง มายางทะเลจ้ะ มายางออกกำลังกาย ตอนนี้บ่ายโมง ตอนนี้บ่ายโมงเนาะเพื่อนๆพูนชายหาดพูน เนี่ย น้ำพัดไป พูนก้อนหินมันไปทางพูนแต่ตรงนี้บ่ค่อยมีก้อนหินจ้ะ อันนี้ มันเป็นทรายเนาะ ย่างเล่นจ้ะผู้คนหลายหลายคน คนหลายหลายเพื่อนๆพูน คนหลายหลาย ก็ลมบ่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 ค่อย บ่ค่อยอันนี้เพื่อนๆมัน มันเป็นลม พูน เห็นจังหันนั่นที่เขาเฮ็ดไฟในทะเลบ่เพื่อนๆโอ้น พูนน่ะ เห็นบ่ พูน ทะเล อืมก้อนเมฆงามงามเพื่อนๆก้อนเมฆงามงาม เห็นบ่ อันนี้แย่มาพามันยางทะเลทรายเด้อ พูดน้ำ เพื่อนๆ น้ำ หิน ตรงซอกหิน พูดน้ำทะเลหมองก็ ใบพัดอยู่พุ่นทะเลไปน้ำไปไกลไกลเพื่อนเพื่อนมานี่ น้ำไปไกลขนาดเลยพูนเพื่อนเพื่อนเห็นบ่ เกือบเป็นกิโลล่ะน้ำพวกนี้ไปเป็นกิโลจ้ะ อันนี้บ่ายบ่ายโมงประมาณบ่าย บ่ายสองบ่ายสี่โมงมันก็กลับมา หมองนี่ก็สิเป็นน้ำหมองยายแอดยางเนี่ย เนี่ยมันเป็นชายหาด เป็นเป็นเป็นนี่เด้อเพื่อนๆเป็น อันนี้ ไกลๆเลยเพื่อนๆไกลเลยไกลๆพูน เห็นบ่ มันย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ ไกลคัก นะ เพื่อน เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนๆย่างออกเด้อ เนี่ยน้ำมันไปมันก็เป็นจั่งซี้เพื่อนๆ มันเป็นทราย ย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ไลฟ์สดแหม อันเขียนมามากับยายแอดถ้ามาทักยายแอดก็เขียนบอกแล้วว่าอัน ขึ้นยังได เป็นยังไดจั่งซี้แหม ยายแอดไปซื้อโทรศัพท์อยู่แต่ น้องพันนี่ เอาไปซื้อโทรศัพท์อยู่แต่ยายแอดบ่กล้าถามเขาเบิ่งทรายทรายน้ำมันพัดมันงามงามเพื่อนๆเบิ่ง เนี่ย ท้องทะเล เนี่ยหม้องนี้มีแต่ทรายเลย บางคนมานอน <laughs> คน คนมานอนกัน อันนี้บ่ฮ้อนเด้อจ้ะแดดก็จริงแต่ลมจ้ะ ลมบ่ค่อยแห้งมื้อนี้ยายแอดก็เลยมาย่าง ย่างออกกำลังกายอยู่ อยู่ทะเลเนาะ ยายแอดก็บ่ได้ย่าง อันเร็วเด้อเพื่อนๆภาพบ่สาย ยายก็สิฟ้าวบ่ฟ้าวย่าง ให้ อ่า ยายแอดอยากไลฟ์สดแต่อยากยายแอดเฮ็ดบ่เป็นแหมเพื่อนๆ ยายแอดเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งพู้น ไกลไกลพู้นเห็นบ่ภูเขาทะเลเพื่อนๆภูเขาทะเล เห็นยายแอดบ่ภูเขาทะเล ยายแอดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดยายยายแอดอยากไลฟ์สดแหมเพื่อนๆ ก็ บ่รู้บ่บ่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหมเพื่อนๆถ้ารู้ก็พิมพ์มาบอกยายแอดแหน่เด้อถ้าทักยายแอดมาแหม ก็ ก็อยากไลฟ์สดเพิ่นก็คือเพื่อนๆแล้วเนาะยายแอดเฒ่าแล้วเนาะก็ยายแอดก็เฮ็ดบ่เป็นแหมเพื่อนๆวันนี้ทะเลไปเป็นกิโลแล้วค่ะเกือบสองกิโลแล้วมั้งนี่ เกือบสองกิโลแล้วเพื่อนๆยายแอดว่านะ พุ่น พูนภูเขาไฟจ้ะ ทางผลฟ้า ทะเลไปน้ำใกล้ไกลจ้ะเพื่อนๆที่ได้อากาศมายาง ก็ ก็คือเห็นคนเขามายางมานอนอยู่เนาะ ก็น้ำเขาก็สิหูเวลาน้ำมาเนาะ ก็ญาติก็เลยว่าเออ ถ้าเขาหูเวลาน้ำมาญาติก็ อันนั้นคือกันเนาะ มันบ่คือบ้านเฮาจ้ะบ้านเฮามันสิร้อนเนาะแต่ว่าอยู่นี่มัน มันคืออั่นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองบ้านเฮาแหมตอนนี้แหมมัน summer อยู่อังกฤษเนาะจ้ะ คือก็ เนี่ยเบิ่งงามงามนี่แยะแยะจังก่อนชอบมาถ่ายรูปจ้ะ ชอบมาถ่ายรูปชอบมาอันนี้อยู่จังซี่ เห็นบ่เพื่อนๆ ก็ เขา เพีย พูนทนาน้ำ พูนน้ำอยู่พูนไกลๆพุ่นน่ะพุ่น พูนแยดยางมากไกลๆเด้พุ่น พูนขอบทะเลอยู่พุ่น ไกลอยู่เด้เพื่อนๆ เพราะว่าน้ำมื้อนี้มันไปไกล ปกติก็ ถ้าย่างก็พอใหญ่เพิ่นก็ย่างบ่ได้เนาะ แปดสิบสี่แล้วเพื่อนๆจ้าก็อยู่เป็นหมู่กันเนาะ กันเฮาสิไปก็สงสาร อยู่เป็นหมู่สร้างเพิ่นจากเข้าไปเฮาก็กลับไปอยู่บ้าน เมืองไทยคืนเนาะ มีเงินมีทองแน่นิดน้อยๆก็ไปสร้างบ้านสร้างนู่นนิดๆน้อยๆก็ พออยู่ได้ก็พอแล้วเพื่อนๆอายุส่ำยายแอดแล้วเนาะ เฮ็ดงานไว้แน่เก็บเงินไว้แน่ก็ พออยู่ได้ทำมือตายเนาะเพื่อนๆ เฮาฮู้แต่มื้อนี้มื้ออื่นจักสิเกิดหยังขึ้นเนาะ เพราะเฮาก็บ่ฮู้ ชีวิตมันสั้นเนาะเฮาก็ อยู่ไปแค่ บ่มีหอยบ่มีหยังหมองหม้องนี้จ้ะ คือมันเป็นทรายจ้ะ บางคนก็นั่งเล่นนี่แหละ นั่งเล่นทรายนี่แหละ คือบ่อยากติดรูปคนอื่นเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยยายย่างไกลแล้วเด้นี่เป็นกิโลพุ่นเด้พุ่นพุ่น เห็นบ่ตรงเนินทางพูน เห็นบ่ ยาย ย่าง ย่างกลับแล้ว ย่างกลับแล้วเพื่อนๆคือมันไกลแล้ว แต่ว่าน้ำบ่บ่ทันมาหรอกกะน้ำมันสิ มันตอนนี้กำลังบ่ายโมง เพราะว่า อัน คลื่นมันบ่ค่อยแห้งน้ำมันก็ไหลไป ตอนนี้ก็ อ่าน้ำปะ มาสามโมงนี่พุ่นบ่ายโมงประมาณอีกชั่วโมง เกือบสองชั่วโมงแล้วน้ำสิกลับมาคืนจ้ะเต็มคือเก่า นี่น้ำมันไปพูน นี่ยายแอดย่างบ่ทันบ่ทันไกลเท่าใดเด้เพื่อนๆย่างไกลเด้ ย่างไกลไกล ไก่ แยเพื่อนๆบอกแย่แน่อยากแย่อยากไลฟ์สดไหม แอดก็อยากได้ชั่วโมงเนาะ หลังคามันก็มันก็ไปเกือบครึ่งแล้วเนาะ ปัจจุบัน เฮ็ดกับบ่เป็นแหมเพื่อนๆจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเฮ็ดเป็น เฮ็ดบ่เป็นแหม เบิ่ง <laughs> เด็กน้อยมันพากันมาขุดเล่น ก็อยากเล่นทรายเนาะ เนี่ยทรายงามงามเพื่อนๆเนี่ย น้ำมันถึงไปพูน พูนน้ำ พูนนะน้ำ น้ำ เพื่อนๆเห็นปะ ตรงซอกหินยายอาจจะพาไปเบิ่งหินเด้อ อาจจะพาไปเบิ่งหิน วันนี้ยายอาจบ่ได้มา อันนี้เนาะ เพราะว่า ยายก็อยากมาย่าง เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดงานเร็วเนาะเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงเฮ็ดแต่เช้าพุ่นจ้ะ สี่ชั่วโมงเท่านั้นล่ะเพื่อนอ่า ค่ำๆก็เฮ็ดอีกจักหน่อยหนึ่ง อ่าค่ำๆหกโมงเฮ็ดไปถึง สองทุ่มเนาะพ่อ มันเมื่อยเพื่อนๆ พอเฮ็ดติดๆกันมันก็ คุณหาดหม้องนี้ไม่แห้งละ หาดหม้องนี้น้ำมันก็สิไป ไปพูน มีคนเล่นอยู่จ้ะ มีคนเล่นอยู่ เบิ่งเด้อหินยายไปเบิ่งหม้องหิน น้ำกำลังสิมาจ้ะ น้ำกำลังสิมาเพื่อนๆน้ำ หิน ด้วยยายสิพาไปเบิ่ง เบิ่งหอยเบิ่งปูหม้องหินเนี่ยมันชอบอยู่หม้องหม้องหม้องซอกหินนี่แหละเพื่อนๆ มันชอบอยู่หม้องซอกหิน เอ้ย ยายเอา ยายสิคร้านถอดรองเท้า สิคร้านถอดรองเท้าแม่เพื่อนๆ อ่า มันย่างออกกำลังกายกับยายเด้อ สิคร้านถอดรองเท้า น้ำสิไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำ นี่พลอยมา เบิ่งหินที่มันอยู่ในน้ำไหมเพื่อนๆ ทะเล หินทะเล เนี่ยเบิ่งเด้อ มันเป็นจั่งซี้ไหมเพื่อนๆนะ มันเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ เห็นปะ ยายบ่กล้าลงน้ำเด้นี่ นี่เห็นปะ งามบ่ เนี่ย มันสิเป็นอยู่ใต้ท้องทะเลไหม อยู่ในห้องนี้มันบ่มีอิหยังดอกเด้อเพื่อนๆ บ่มีอิหยังดอก แต่ท้องทะเลเลยเนี่ย เห็น ที่ใหญ่ๆมันก็พัดไปได้เพื่อนๆนะ พูนน้ำมันไปไกลๆอยู่พูน นั่น เห็นปะ อันนี้เป็นหมองหินเด้อเพื่อนๆ เห็น เห็นปะ เขาเก็บขี้ไก่เดือน พูน มันเป็นหินไหมเพื่อนๆนั่น มาออกกำลังกายอยู่ทะเลกับยายแอดเด้อ น่ะเบิ่งทรายงามงาม สิพามาเบิ่งมันมีหอยบ่หมองหมองนี้บ่มีดอกเพื่อนๆ หมองนี้บ่มี เดี๋ยวยายสิพาไปย่างอีก หลอกหนึ่ง เด็กน้อยก็มาเล่นกันไหมเพื่อนๆปู๊เด็กน้อยก็มาเล่นกัน มีคนอยู่เพื่อนๆมีคนอยู่ พุ่นน้ำพาหมามาจูงเล่นนะเพื่อนๆ นี่ยายสิพามาเบิ่งหอยขมหอยขมมันกำลังน้อยๆเพื่อนๆ หอยขมไหมเห็นไหม เห็นบ่เกาะเต็มเลย เห็นบ่น้อยๆหอยขม หอยขม อยู่กับซอกหินไหมเพื่อนๆ หอย หอยขม อู้หมองนี้ย่างยากอยู่ ย่างยากอยู่เพื่อนๆ ว่าสิย่างไป อู้ทางผล มันเป็นหินก้อนใหญ่โพด ย่างยาก ย่างยาก เห็นบ่เพื่อนๆมันมันย่างยากไหมหอยขมหลายหลายหมองนี่ หอยขมแต่มันลูกน้อย เนี่ย มันหินก้อนใหญ่โพด หินก้อนใหญ่ๆเพื่อนๆ หมองนี่บ่มีหอยแครงไอ้นั่น มันของหมองคนละหม่องจ้ะหมองนี่มีแต่หิน เนี่ยเพื่อนๆหินใหญ่ๆนี่ใต้ท้องทะเล นี่จะหิน เป็นไงหิน เห็น ก้อนใหญ่ๆ ใช่ไหม มันเป็นอะไร เห็นงามบ่เพื่อนๆมานั่งถ่ายรูปเด้อ อืมถ่ายรูป มานั่งถ่ายรูปก็ยากเด้อ <laughs> หิน เห็นงามคัก หอย อันนี้หอยแมงภู่ มันกำลังสิขึ้นเพื่อนๆ หอย อันนี้หอย หอยหอยแมงภู่จ้ะ มันอยู่อันกันจังซี่หอยแมงภู่กำลังน้อยๆอยู่ อืมบ่ทันใหญ่ มอง ก้อนหินใหญ่ๆเพื่อนๆเบิ่งแหน่ ก้อนหินอันนี้ใหญ่ เนี่ยเพื่อนๆ ก้อนใหญ่คักเลยพูน เยี่ยมมาก เบิ่งในเพื่อนๆงามๆมันใต้ท้องทะเลเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่ง เห็นงามงาม เห็นงามขนาดเลยเพื่อนๆเบิ่ง พูน คนอยู่พุ่น เห็นงามคัก เพื่อน แยดย่างด้วยนี่ เมื่อยเติบอยู่ แอดย่างสิเป็นกิโลกว่าล่ะ เพราะว่าทะเลมัน ท้องทะเล เวลา เวลาน้ำมันไปไกลๆพูน พูนน้ำ พูน พูนเพื่อนๆว่ามันไกลเท่าไหร่ ไกลด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะไกล งาม งามคักน้ำ หอยขมมองนี่มีแต่หอยขมจ้ะ หอยขม แอดยางมาพูนเด้อพูนเด้อ พูนอ่ะที่ยายแอดยางมาพูน พูนพูน พูน ไกลเติบเด้อเพื่อนๆ แอดยางมา มันมันมันเป็นหินมันก็เลยยางยากนะเพื่อนๆ ใส่เวลาหน่อยนึง โอ้ย มาถึงมองนี้แล้วเพื่อนๆจ้า ชายหาดขาว ปูนน้ำอยู่บน เอานกอันนี้ขึ้นมานอน ตากแดดอยู่บน นก แอดย่างไปให้เด้อ เพื่อนๆจ้า ปูน อันนี้ยายแอดย่างมานี่เด้อ พามาเบิ่งหินอันนี้เด้อ หินตองทะเลงามแท้ๆเด้อเพื่อนๆเนี่ย เห็น หินทองทะเลงามงามเพื่อนๆเห็น เห็น เห็น หินในท้องทะเลจ้ะงามอีหลี เพีย งามจ้ะงาม พูดนะงาม งามบ่เพื่อนๆนี่ท้องทะเลเด้ งามเนาะ ปูน เบิ่งหินท้องทะเลไหมงามงามเพื่อน งามเนาะเนี่ยเห็น งามคัก เบิ่งตัว เขาว่ามันงามไหม อันนี้มันแย่มานั่งมาในท้องทะเลเลยเดี๋ยวพูนพูนน่ะมันไปไกลพูน สุดลูกหูลูกตาเลย เกือบสิเห็นนั่น หมองก็เฮ็ดเสาไฟฟ้าอยู่ในน้ำนั่นน่ะเพื่อนๆ เห็นปะ เนี่ยเห็นงาม เห็น เห็นงามงาม เบิ่งตัวเพื่อนๆเห็นงามไม่ดีเห็น เห็น หนูหูเครื่องบินเนี่ยเด้อจังน้อยเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า อันนี้มันอยู่ใกล้ สนามบิน สนามบินหน่อยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ขอให้โลกมัน ไปไปไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ จะได้อัน อันนี้แม่เพื่อนๆ จะได้ กลับเมืองไทยไปเที่ยว คุณเห็น เห็น เพื่อนๆเบิ่งอันหอย หอยแมงภู่มันมาอยู่กับอัน หินก่อนเนี่ย เห็นไหมหอยแมงภู่ มันมาอยู่กับหิน เป็นก้อนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันกำลังหน่อยอยู่เพื่อนๆอันนี้น้ำมันแห้งเด้เพื่อนๆนี่น้ำมันแห้ง นี่น้ำมันแห้งกะ อุ้ย แย่ เนี่ยจ้าเพื่อนๆเอิ้งสว เอ้เอ้า นี่เด้อยายแอด เมื่อยเลย ไปละ ก้อนหินมันงาม โอ้ยงามคัก ก้อนหินอยู่ท้องทะเลเด้เพื่อนเนี่ยเพราะน้ำมันไปเป็นกิโล เนี่ยท้องทะเล บ่ค่อยมีอหย่างดอกเนาะ ทะเลเมืองนอก บ่ค่อยมีปะการังคือบ้านเฮา แต่ขนาดน้ำไปเป็นกิโลนะเนี่ยเพื่อนๆน้ำไปเป็นกิโลสองกิโลเนี่ยพุ่นพุ่น พูนเห็นเสาไฟฟ้าบ่พุ่น เพื่อนๆเห็นบ่ เออ เห็นบ่ โอ้ยมีแต่สาหร่าย นกหาปลาได้บ่ล่ะนก นกหาปลาอะไรบ่ ฮะ หาปลาได้บ่นี่นก ฮะ โอ้ยเห็นไหม เห็นงามงามเพื่อนๆเนี่ยเห็น สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆยายแอดพามาย่าง แม่ย่างออกกำลังกายอยู่ทะเลจ้ะ พุ่นนี่อันไปไกลไก่ทะเล บ๊ายบายจ้ะ